ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม 2565 ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบชิงอันดับที่ 3 ทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติโมร็อกโกบอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬาคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมประเทศกาตาร์เวลา 22 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้นตามหมากรุกทีมชาติโครเอเชียเสมอกับโมร็อกโก0-0ในเกมนัดแรกของทัวร์นาเมนต์นี้มาก่อนนะครับก่อนที่จะถล่มเอาชนะแคนาดา4-1และเจ๊ากับเบลเยียม0-0ทำให้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม F นะครับจากนั้นพวกเขาก็ดวลจุดโทษชนะญี่ปุ่นและบราซิลในรอบ 16 ทีมสุดท้ายและ 8 ทีมสุดท้ายก่อนที่ล่าสุดจะพ่ายกับอาร์เจนตินาไปแบบขาดลอย0-3ในรอบตัดเชือกนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ชลาโกดาลิชนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจซิปสตานิซิสที่มีอาการบาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนแข้งหลักนะครับต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันทั้งหมดและคาดว่าทัพตาหมากรุกนะครับจะมาในแผน 4-3-3 แนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยโจซิปจูราโนวิชเดยันลอฟเลนยอสโกกวาดิโอและบอนาโซซาส่วนแดนกลางนะครับส่งมาริโอโบสวิตมาเตโอโควาซิตและลูก้าโมดิชคอยเชื่อมเกมนะครับโดยมีมาริโอปาซาลิตอีวานเปริซิตและอังเดคามาลิชเป็นอาวุธในแดนหน้านั่นเองนะครับทีมชาติโมร็อกโกโชว์ฟอร์มในรอบแรกได้อย่างร้อนแรงด้วยการเจ๊ากับโครเอเชีย0-0ก่อนจะคว้าชัยเหนือเบลเยียม2-0และแคนาดา2-1ทำให้ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม F นอกจากนั้นนะครับพวกเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์ได้แบบพลิกโลกนะครับด้วยการล้มยักษ์ใหญ่อย่างสเปนด้วยการดวลจุดโทษตามด้วยเฉือนเอาชนะโปรตุเกส1-0ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่ว่าสุดท้ายโมร็อกโกก็พ่ายให้กับฝรั่งเศส0-2ในรอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้วาลิดเลกากีจะไม่สามารถใช้งานนายเยฟอาเกิร์ตและโรแมงซาอิด2แนวรับคนสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับขณะที่แกนหลักรายอื่นยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงทำศึกกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับโมร็อกโกจะใช้ระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันนะครับแผงหลัง 4 คนประกอบไปด้วยอัชราฟฮาคิมีอัชราฟดาลีจาวาดเอลยามิกและนูแซมาซาอุยแผงมิดฟิลด์ใช้งานอาเซดินฮูนาฮีซอฟยานอันลาบักอับเดลซามัดเอลซัสซูลียืนคุมเกมนะครับขณะที่แนวรุกใช้งานฮาคิมซีเยกยูเซฟเอนเนซิลีและโฟซิยานบูฟาวเป็น3ประสานในแดนหน้า รองแชมป์เก่าอย่างโครเอเชียทะลุเข้ามาถึงรอบตัดเชือกได้อีกครั้งแม้ว่าคราวนี้จะไม่สามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้เหมือนครั้งก่อน แต่ก็ยังถือเป็นผลงานที่น่าพอใจไม่น้อยเลยนะครับกระนั้นหากนับแค่ผลสกอร์ในเวลา 90 นาทีหรือ 120 นาที พวกเขาสามารถเอาชนะแคนาดาได้เพียงแค่นัดเดียวจากการลงสนามทั้งหมด 6 นัดนะครับขณะที่โมร็อกโกทีมม้ามืดประจำศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับได้แบบเหนือความคาดหมาย ซึ่งต้องยกเครดิตให้กับทั้งนักเตะและก็กุนซือเลยนะครับที่วางแผนช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะระเบียบวินัยในเกมรับ เกมนี้นะครับทั้ง 2 ทีมน่าจะยังคงสู้กันได้อย่างสูสีคู่คี่หลังจากที่เคยเจ๊ากันแบบไร้สกอร์มาแล้วในเกมนัดแรกนะครับซึ่งแม้ว่าโครเอเชียจะดูเหนือกว่านิดๆแต่ในเรื่องชื่อชั้นและประสบการณ์นะครับมาถึงจุดนี้ก็คงต้องบอกเลยว่าโมร็อกโกคงไม่มีความเกรงกลัวแม้แต่น้อย เพราะไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วทำให้เชื่อว่าผลสกอร์ที่จะออกได้ทุกหน้าทว่าสุดท้ายแล้วนะครับยังมองว่าทัพตามหมากรุกยังดูมีภาษีกว่านิดๆและจะคว้าอันดับ 3 ไปครองได้นะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้ทีมชาติโครเอเชียเอาชนะทีมชาติโมร็อกโกด้วยสกอร์2-1แอดฟันธงครับผมและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ